สายวิทย์มันดูเรียนมหาลัยมันได้มากกว่า
สายศิลป์มันก็เลือกคณะได้ไม่เท่ากับเด็กสายวิทย์ครับ
ตอนแรกผมจะเลือกศิลป์คำนวณ แต่เกรดมันไม่ถึง
ย้อนเวลากลับไปได้ก็จะเลือกเรียนอย่างอื่น
สายวิทย์คณิตทั้งคู่เลยค่ะ
ก็มอต้นก็เรียนแบบแนวแนววิทย์มาอยู่แล้ว
อังกฤษญี่ปุ่นครับ
วิทย์คณิตค่ะ
เรียนเอกอังกฤษค่ะ ตอนสอบเข้าคิดว่าทำวิชานี้ได้ดีอะค่ะ
ผมวิทย์คณิตครับ มันมีทางเลือกเรียนมหาลัยที่เยอะกว่า
วิทย์คณิตค่ะ
ครูบอกว่าอันนี้ดี
พ่อบอกว่าเข้าได้หลายคณะมากกว่า
วิทย์คณิตแม่อยากให้เรียน
คือโรงเรียนมันมีศิลป์ญี่ปุ่น แต่ว่าไม่อยากเรียนญี่ปุ่นก็เลยเลือกใส่วิทย์ค่ะ
ก็ไม่เกี่ยวครับบางคนมันเก่งก็เก่งไม่เหมือนกันครับ
เหมือนแบ่งชนชั้นอะไรประมาณนี้
เด็กเก่งและเด็กไม่เก่งก็มีทั้งสองสายค่ะ
แต่คนความสามารถไม่เหมือนกัน
เรียนภาษาเดี๋ยวนี้มันก็ใช้ในต่างประเทศได้
เด็กเก่งก็ไม่จำเป็นว่าต้องเรียนวิทย์คณิต
จริงๆเด็กศิลป์หลายคนก็คือมีความสามารถด้านอื่นๆที่ต่างไปจากเด็กวิทย์เยอะมาก
คนเรามันก็เก่งไม่เท่ากันเก่งคนละแบบ
มันวัดที่ตรงนั้นไม่ได้ ตอนมอต้นอย่างเงี้ยบางทีอาจจะยังไม่แน่ใจว่าอยากจะทำงานอะไรหรือว่าชอบอะไร
มันน่าจะเป็นที่ระบบด้วยมั้งคะเรายังไม่ได้มีโอกาสที่จะหาตัวเองเยอะขนาดนั้น สมมติว่าเราไม่รู้ตัวตอนม สาม ว่าเราชอบอะไร เราก็ต้องเลือก
ต้องมีหลายคนที่ตัดสินใจผิด
เลือกไปแล้วก็อ้าวตายแล้วเลือกผิด
เราก็กลับไปแก้ไขไม่ได้แล้วเราก็ต้องอยู่อย่างเงี้ยไปสามปี
เขาอาจจะต้องอยู่กับสิ่งที่ไม่มีความสุขไปตลอดไปก็ได้อะค่ะ
เด็กที่รู้ว่าอยากเรียนอะไรก็เรียนตามสายไปใครไม่รู้ก็เรียนด้วยกัน
ให้เรียนแบบตามความถนัดของแต่ละคน
ให้เรียนวิชาหลักเป็นความรู้พื้นฐานที่ทั่วโลกเขายอมรับกันได้ ส่วนวิชาเลือกเนี่ยให้เลือกตามความสนใจอะค่ะ
มันเป็นโอกาสที่ดีกว่าที่เด็กจะได้เรียนหลายๆอย่างชอบสายวิทย์แต่อาจจะไม่จำเป็นต้องเรียนฟิสิกส์เคมีชีวะทุกตัว
ต้องดีกว่าแน่นอนอยู่แล้วค่ะสมมติเราได้เรียนอันที่เราชอบ
ให้เราได้ลองเรื่อยๆจนกระทั่งเจอวิชาที่สนใจจริงๆอะไรอย่างนี้ดีกว่าค่ะ